สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พบพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง วันหยุดเสาร์อาทิตย์ เป็นประจำเหมือนเดิม เข้าช่องคนเฒ่าเล่าเรื่อง ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับฟังพี่น้อง ขอบคุณ FC ที่เข้ามากดติดตาม FC ใหม่ FC เก่า คุยกันไปพี่น้อง มีแนวใดดีก็แนะนำกันไป ผู้มือใหม่พัฒนาไก่ใหม่ คอยเฮ็ดไปพี่น้อง เลี้ยงไป ตัวใดมันบ่เก่งก็ต้มกิน ต้มใส่ใบชา พัฒนาไปเรื่อยๆ พี่น้อง <coughs> ติดตามผม ผู้ใดอยากโทรถามก็ติดตามโทรคุยเล่นนำกันก็โทรทางเฟซเด้อพี่น้อง เฟซบุ๊ก ซุ่ม ส.แสงงาม มันสิขึ้นเลยแหละพี่น้อง โทรมาคุยกันได้พี่น้อง โทรมาถามได้ ซุ่ม ส.แสงงาม เฟซบุ๊กพี่น้อง มันสิขึ้นดอก ขึ้นรูปผมโลดดอก มื้อนี้มา มีแนวมาคุยพี่น้อง คุย มีน้องผู้หนึ่งถามเข้ามาว่า ป๋า ผมซื้อไก่มา สายเลือดตีเงินล้านหลายๆ ล้านละพี่น้อง สายดัง ซื้อตัวผู้มา ตัวแม่ก็ซื้อสายดัง ตีหลายล้านคือกันว่าซั่น มาผสมกัน มันเป็นหยังคือบ่เก่งเป็นป๋าว่าซั่นว่า ก็ถามเข้ามาเนาะ แนะนำน้องๆ มือใหม่ มือเก่าเพิ่นฮู้อยู่ดอก บางเทื่อยีนพี่น้อง ยีนส่ง ยีนเก่งน่ะ เลือด เอาบ้านเฮาก็เอิ้นยีนน่ะ ยีนเก่ง ยีนด้อย ยีนเก่งได้ ไก่ดีมียีนด้อย ยีนเก่งได้ผสมกัน คันมันส่งยีนเก่งออกมาก็ดี เข้าเรื่องเลยพี่น้อง เว้าหลายมันสิโดน <coughs> ก็คือน่ะ ซื้อไก่ เวลาเฮาซื้อไก่นำสายดัง สายใดก็ซ่าง พยายามซื้อตัวแม่เพิ่นมานำ ซื้อมาคู่หนึ่งโลด แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ บ่แม่นไปซื้อตัวผู้สายนี้มัก สายดัง ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตีเก่งมักนะ ตัวแม่ไปซื้ออีกสายดังสายหนึ่งเก่งตีเงินล้านคือกันนะ มาผสมกัน มันบ่เข้ากันเด้พี่น้อง บางเทื่อมันบ่เข้ากัน ตัวผู้เนาะ เอา ตัวผู้เฮาซื้อมาเนี่ย บางเทื่อมันเป็นพม่าตีไทยเนาะ เล็ดลอดถอดถอยจังซี้แหมพี่น้อง เล็ดลอดถอดถอย แล่นโฉบเหลี่ยมชิ่งออก ตัวผู้ บาดนี้ตัวแม่บาดเนี่ย ซื้อตัวแม่มา ม้าตีม้าบาดเนี่ย ม้าตีม้า มันเดินจิ้มเดินบุก หน้าหงอน มาผสมมันก็เลย มันบ่เข้ากันพี่น้อง มันไปคนละทาง นั่นล่ะเหตุผลมันเป็นหยังคือบ่เก่ง สำหรับน้องนุ่งถามเข้ามา คือไก่มันต้องไปทิศทางเดียวกันนะ ไก่ต้องเชิงชนทิศทางเดียวกัน คล้ายๆ กัน ลูกมาค่อยสิได้เล่น จั่งค่อยสิเก่งนั่นล่ะ ถืกตัวเก่งก็เก่ง ตัวไคแน่ก็ไคแน่ ยีนมันเข้ากัน มันส่ง มันก็สิเก่งไปเลย เห็นไหม ประมาณนี้ สำหรับน้องนุ่งที่ถามเข้ามา เอฟซีก็ได้ ผู้พัฒนาไก่ใหม่ ผมเคยเว้าไปหลายเที่ยแล้ว ให้มันไปทิศทางเดียวกันนะ คันเอาถอยเตะ ถอยชิ่ง ถอยหลุดลอด ถอดถอยเนาะ อันนี้เป็นม้าตีไทยนะ เอามาใส่กับม้าตีม้าเดินจิ้ม เดินจิ้มบุกนะ มันบ่เข้ากัน มันก็เลยได้ลูกออกมาบ่เก่ง แม่นสิสายเลือดเงินตีเท่าใดก็ซ่าง ตีล้านตีหยังก็ซ่าง แนะนำน้องๆ นุ่งมือใหม่ มือเก่าฟังแล้วก็ผ่าน อ้าว ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ